สวัสดีครับ คลิปนี้อัปเดตรายการหนึ่งรายการนะครับ ลูกค้าสั่งประกอบนะครับ เมนบอร์ดเป็น เอ็กซ์ เก้าเก้า แซด เอ็กซ์ ดี ยู เก้าเก้า ดี สี่ นะครับ Dual ซี พี ยู นะครับ มีขายมีจำหน่ายแยกนะฮะ มีจำหน่ายแยกนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้ ซี พี ยู ใส่ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ จริงๆมีสองตัวนะครับ ใช้เป็น Intel Xeon นะฮะ อี ห้า นะครับ สองหกเก้าเก้า วี สี่ นะครับ สองตัวนะครับ ส่วน แรม สองตัวเช่นกันนะครับ ใส่ไปตัวหนึ่งแล้วนะฮะ อีกตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ เป็น Samsung นะครับ สามสิบสอง จิกนะฮะ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ บัส สองหกหกหก นะครับ สองตัวนะครับ อ่า Solid State Disk ลูกค้าเลือกสองตัวนะครับ เป็น หนึ่ง เทเลไบต์ หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ เป็น Leza นะครับ เอ็น เอ็ม เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่ง ที บี นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น อี สามพัน นะครับ อ่าเป็นรุ่น อี สามพัน นะครับ เป็น ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ สองตัวนะ มองไม่เห็นแล้วนะฮะ ส่วนการ์ดจอนะ เป็น อ่า NVIDIA นะครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะฮะ นี่นะครับ เป็น Eagle นะ ไม่ไม่มีรหัสนะ แต่ที่ดูที่กล่องนะครับ เดี๋ยวไปดูที่กล่อง อ่า นี่ นี่นะครับ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับผม นี่นะฮะ ส่วน power supply นะครับ power supply ด้านด้านในนะ มองไม่เห็นแล้วนะ เป็น อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวนี้ฮะ ดูกล่องกันเลยก็ได้นะ Thermaltake นะครับผม อ่า True Power จี เอฟ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับนี่ก็ เด่นๆก็มี Ultra Quiet นะ แหม สุดยอดแห่งความเงียบนะฮะ โอ้โห Fully Modular นะ Flat Cable นะ อ่า เป็น สายเคเบิล คุณภาพแบบแยกนะฮะ แยกสายมานะฮะ อันเนี้ยตามภาพเลยนะครับ ตัวเนี้ย จะไม่มีสายเสียบมานะ จะแยกสายมานะครับผมแล้วนี่เป็น power supply เปล่าๆนะครับ ถ้าใช้ก็เสียบสายเข้าไป เสียบสายเข้าไปนะก็เสียบสายผ่านไป พี ซี ไอ E ซี พี ยู Mainboard อะไรพวกนี้นะ แยกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า เคส เคสนี่เป็นรุ่นของ Montech นะฮะ Air ฮัน เอ้ย Air หนึ่งพัน Lite นะครับผม อ่า ตัวนู้นนะฮะ ตัวนู้นนะฮะ นี่เดี๋ยวซูมเข้าไปดูนะฮะ นี่นะฮะ Air หนึ่งพัน Lite นะครับผม ตัวก็ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ จะมีพัดลมอยู่สามตัวนะฮะ ข้างหน้า ข้างหน้าสองนะ ข้างหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางร้านเพิ่มให้อีกสองนะครับ เป็นเพดานสองและเพิ่มข้างหน้าอีกหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับว่าจะมีพัดลมติดเคสรวมทั้งหมดแล้วหกตัวนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นชุดน้ำนะ ชุดน้ำยังไม่มานะครับ ก็มาอัปเดตกันก่อนนะครับว่า อ่า หลักๆแล้วอะไหล่ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจนะ สนใจแบบแนวๆนี้นะ มีประกอบชุดน้ำด้วยนะ ไม่ได้ประกอบแบบ Workstation อย่างเดียวนะครับ เอาไว้สำหรับคอ gaming ก็มีนะฮะ รับบริการประกอบทุกรูปแบบเลยนะครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วยและฝากกดติดตามร้านค้าด้วยนะครับ ที่แปะไว้ที่ใต้ลิงก์คำอธิบายนะครับ เป็นร้าน Com Workshop นะครับ สา- สามารถไปดูสินค้ากันก่อนได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เผื่อจะมีสินค้าที่ ทุกๆท่านตามหาอยู่นะ จะเอาไป เปลี่ยนไปแปลงไปเพิ่มเติมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็ขอให้สนุกและมีความสุขกับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ